สวัสดีครับ พบกับพี่มดนะครับนักวิเคราะห์กลุ่มโรงพยาบาลครับพี่มดก็ต้องบอกว่าวันนี้นะครับพี่มดมีการออก paper เป็นทั้ง sector ของกลุ่มโรงพยาบาลเลยนะครับอยากให้พี่มดลองสรุปนิดนึงครับว่า
ค่ะ
paper ฉบับนี้มีประเด็นสำคัญอะไรบ้างครับ
ค่ะก็วันนี้เนี่ยเราออกตัวรายงานเกี่ยวกับกลุ่มโรงพยาบาลนะคะฉบับนี้เนี่ยจะเป็นตัวที่เราเน้นเนื้อหาเกี่ยวกับเรื่องของรายได้นะคะเรามีการ study ในเรื่องของสาม สามประเด็นหลักๆนะคะก็คือเรื่องของทิศทางของโรคระบาดที่สำคัญนะคะ การเติบโตของรายได้ในไตรมาสหนึ่งที่ผ่านมานะคะบอกอะไรเราบ้างนะคะแล้วก็ประเด็นสุดท้ายเป็นเรื่องของประมาณการรายได้ของกลุ่มของกลุ่มโรงพยาบาลของเรานะคะ สำหรับมุมมองของเราต่อตัว sector เนี่ย เรามีการปรับนะคะมุมมองค่ะมุมมองเนี่ยปรับมุมมองขึ้นมาเป็น
อัปเกรดขึ้นมา อ่า
neutral นะคะจากเดิมที่ negative นะคะ หลักๆเลยก็คือประเด็นแรกเนี่ยเรามองเป็นบวกมากขึ้นต่อเรื่องของ การเติบโตของรายได้
ครับ
นะคะอันที่สองเนี่ยเรากังวลลดลงนะคะต่อประเด็นเรื่องของ regulation
อืม
แล้วประเด็นสุดท้ายเนี่ย เรายังมีความเป็นกังวลอยู่นะคะเกี่ยวกับเรื่องของการแข่งขันนะคะก็เลยยังเป็นแค่
อืม
neutral นะคะยังไม่ได้ถึงกับแบบกลับปรับขึ้นมาเป็น
ครับ
positive นะคะ
อืม
top pick ยังเป็น บี ดี เอ็ม เอส นะคะ ทีนี้ขอ สรุปนะคะเนื้อหาเกี่ยวกับ ตัวรายงานฉบับนี้นิดนึงนะคะ
ครับ อืม
ประเด็นแรกเนี่ยก็คือเรื่องของโรคระบาดที่สำคัญนะคะโรคระบาดที่สำคัญเนี่ยเราก็
ครับ
ดูในเรื่องของไข้หวัดนะคะท้องร่วงนะคะไข้เลือดออกนะอันนี้เป็นเป็นโรคระบาดสำคัญสำคัญนะที่มีผลต่อรายได้นะคะโดยเฉพาะในช่วงที่เป็น
อืม ครับ
high season นะคะ
ครับ
เราก็พบว่าในช่วงห้าเดือนแรกเนี่ย จำนวนเคสของโรคระบาดทั้งทั้งทั้งสามตัวนี้เนี่ย
อืม
มันลดลง year on year
ครับ
นะคะ แต่ว่ามันยังมีทิศทางที่เป็นเขาเรียกว่าเป็น seasonal อยู่เป็น pattern อยู่ก็คือในเดือนคือทุกทุกทุกเดือนเนี่ยลดลงนะคะ
อืม
year on year แต่ว่าพฤษภาเนี่ยล่าสุดเนี่ยตัวเลขมันก็คือผงกหัวขึ้นนะเป็นทิศทางเป็นเป็นเป็นเทรนด์ของเขาแต่เพียงแต่ว่ามัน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 ไม่ได้แบบขึ้นมาจนกลายเป็นบวก
ครับ อืม ครับ
นะคะก็ เรามองว่า สาเหตุหลักๆเนี่ย ที่ตัวเลขมันมัน drop ลงใน
อืม
ในแง่ของ year on year ก็คือมาตรการต่างๆที่ออกมาในช่วงโควิดนะคะซึ่งทำให้
ครับ
คนเนี่ย เหมือนกับอยู่ห่างกันมากขึ้นไม่ไม่อยู่ในที่แออัดนะเพราะฉะนั้นไอ้การระบาดของโรคพวกนี้ซึ่งส่วนมากเป็นโรคทางเดินหายใจเนี่ย
อืม ครับก็ลดลง
มันจะลดลง
โอเค
นะคะแต่ว่าพอมาตรการเริ่มผ่อนคลาย
ครับ
มันก็จะกลับมาเหมือนเดิมนะคะเพียงแต่ว่าอาจจะไม่ได้กลับมาเท่ากับปีที่แล้วแต่ก็จะดีในครึ่งหลังจะดีกว่าครึ่งแรก
<chuckles> ครับ อืม
นะคะแล้วก็ เรามีการศึกษาด้วยว่าไอ้โรคระบาดสามตัวหลักๆเนี่ย
อืม
มันมันมีสัดส่วนประมาณ แปดถึงสิบสามเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ของโรงพยาบาล
ก็แอบเยอะนะพี่
ก็ก็ก็แอบเยอะเพราะว่ามันก็เป็นช่วงเป็นช่วง
อ่า
high season นะคะก็น่าจะก็น่าจะมีผล
อ่ะโอเค นั่นคือเป็นประเด็นแรกนะครับแต่ระหว่างนี้นะครับใครมีคำถามสำหรับกลุ่มโรงพยาบาลถามเข้ามาได้นะครับเราจะค่อยๆอธิบายไปนะครับวันนี้เราจะใช้เวลานิดนึงนะครับเพราะว่าพี่มดเข้ามาในรายการครั้งแรกด้วยนะครับอ่ะเรามากันที่ประเด็นสำคัญที่คนอยากรู้ครับพี่มดเอาลุกเป็นยังไงบ้างครับกลุ่มโรงพยาบาลตอนนี้
นะคะ ค่ะ ค่ะใช่ ก็ ตอนนี้เนี่ยเรามองว่าในระยะสั้นเอาระยะใกล้ๆเนี่ย
อืม ครับ
ถ้าเราดูราคาหุ้นโรงพยาบาลเนี่ย
อืม
มันมันดูอ่อนลงมา
มันไม่ไปไหนเลยแหละ
พักใหญ่ อ่าไม่แต่มันคือมันขึ้นมาแล้วจากช่วงที่มันมันมันลงไปต่ำสุดนะอ่า
เออ เออ ไอตอน circuit breaker อะขึ้นมา
ขึ้นมาแล้วนะคะแล้วก็ตอนนี้ มีความรู้สึกว่ามันอ่อนลงมานะซึ่งเอ่อเข้าใจว่าน่าจะเป็นเรื่องของการใกล้ที่จะมีการ
อืม
preview ในงบ quarter สอง
อ่า
ซึ่งแน่นอนว่ามันก็แย่ทุกตัวไม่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 ได้ต่างอะไรจากจากคนอื่นในตลาดนะคะแต่ว่าต้องบอกว่าใน
แย่ทุกตัว ครับ
quarter สองเนี่ย
อืม
ตัวที่อาจจะดูเด่นหน่อยเนี่ย
อืม
มันจะกลายเป็น บี ซี เอช
บี ซี เอช เกษมราษฎร์
อ่าใช่
อืม
บางกอกเชนเนี่ยนะคะ
เพราะอะไรครับพี่
เป็นเพราะว่า ตัวนี้เนี่ยมีการ active ค่อนข้างมากเกี่ยวกับการตรวจโควิด
อ๋อ
นะรายได้โควิดนี้เข้ามาเป็นหลักร้อยล้าน
อืม
นะเพราะนั้นเนี่ยมันก็จะไปช่วยชดเชยรายได้ปกติที่มันลดลงเพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ
เอ่อเราคาดว่านะคะเบื้องต้นเนี่ย
อืม
ไอตัวกำไรในไตรมาสสองของเขาเนี่ยน่าจะยังเติบโตได้
อืม
year on year คนเดียว
อืมคนเดียว
คนเดียวแต่เฉพาะในไตรมาสสองนะคะก็อาจจะเป็นประเด็นหนึ่งที่ทำให้เหมือนกับตัวราคาหุ้นของ
อืม ครับ
บี ซี เอช มันจะดูแข็งๆนิดนึงช่วงนี้นะคะต่างจากจากคนอื่นในกลุ่ม
อ่า โอเคอ่ะแล้วอันนั้นคือในช่วงของก่อนที่มันเกิดโควิดคนกังวลเยอะๆในช่วงในเดือนเมษาเดือนพฤษภาที่ผ่านมานะแต่ว่าในเดือนมิถุนายนบ้างครับพี่มดเราเริ่มเห็นสัญญาณเชิงบวกสำหรับคนไข้ที่เริ่มกลับเข้ามาในโรงพยาบาลหลักๆเนี่ยมันมันคือหนึ่งเลยผมก็สงสัยหนึ่งว่าทำไมมันกลับมาสูงระดับ เจ็ดถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยมันมันเกิดอะไรขึ้นครับ
คือจริงๆเนี่ยต้องบอกว่าเท่าที่คุยกับโรงพยาบาลมาเนี่ย
อืม
ช่วงโควิดเนี่ยบางที่ลงไปต่ำกว่า
อืม
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ
อืม
ทีนี้เนี่ยอะไรที่หายไป
อ่า
นะจริงๆมันหายไปทั้ง ไอ พี ดี ทั้ง โอ พี ดี
ทั้งต่างชาติและไทยด้วยแหละ
นะคะอ่า ไปหมดนะคะ
อ่า
ซึ่งถ้าเราถ้าเราแบ่งถ้าเราไม่ไม่นับว่าเรื่องต่างชาติเรื่องคนไทยเนี่ย
ครับ
เอ่อ โอ พี ดี หายไป ไอ พี ดี เนี่ยจะหายไปจาก เอ่อพวกผ่าตัดเขาเรียกว่าเป็น
อืม
elective case
อืม
คือผ่าตัดที่มีการนัดล่วงหน้าพวกนี้ไม่รีบร้อน
โอพีดีนี่เหมือนคนไข้แบบเคสเล็กๆไอพี
ปกติเคสเล็กๆไม่ได้
ดีนี่คือผ่าตัด
ใช่
อ่า
พวกนี้ถูกเลื่อนออกไปหมดเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
มันหายไปหมดทั้งสองขา
อ๋อซึ่งอันนี้ margin เยอะรายได้รายได้โรงพ่ยาบาลเยอะ
ใช ใช่ใช่
แต่ตอนนี้เริ่มกลับมาแล้ว
อ่ะก็เริ่มก็เริ่มกลับมาเพราะว่าหลังจากมาตรการเริ่มผ่อนคลายเนี่ย
อืม อืม
ไอ้ผ่าตัดที่เป็นเอ่อ elective case พวกนี้ก็เริ่มกลับมาละอนุญาตเขาอนุญาตให้ให้ให้ทำการผ่าตัดละ
ครับ อืม อืมโอเคแล้วก็ถ้านับในแง่ของสัดส่วนต่างชาติกับไทยบ้างอะพี่ไอ้เวลาต่างชาติเขาเข้ามาประเทศไทยเราไม่ได้เนี่ยไอ้ตัวไหนมันโดนหนักๆตัวไหนมันพอแบบไม่ได้โดนเยอะครับพี่
แล้ว โหถ้าถ้าพูดถึงต่างชาติเนี่ยต้องบอกว่ามัน คือเราต้องเบรกนะว่าว่า
อืม
ต่างชาติเนี่ยตอนนี้ส่วนใหญ่ที่ที่เข้ามากันหนักๆเนี่ยจะจะเป็น Middle East ที่ที่ผ่านมานะที่ผ่านมาเนี่ย
อืม ครับ
ที่ทำรายได้ให้กับโรงพยาบาลหลายๆโรงเนี่ยก็คือ
อืม
กลุ่มที่เป็น ประเทศตะวันออกกลางนะเพราะว่าพวกนี้ก็จะมีพฤติกรรมในการทานอาหารอ่า
อ๋อ
แล้วก็อะไรต่างๆที่มันไม่ได้ค่อยดีกับสุขภาพเท่าไหร่เพราะฉะนั้นเนี่ยโรคก็จะค่อนข้างเยอะเหมือนกันอ่ามาทีก็จะได้ก็จะได้เยอะอยู่อืม
โอเค ใช่ซึ่งซึ่งถ้าดูจากกราฟเนี้ยฝั่งที่เป็น Middle East เยอะๆเนี่ยคือสีเขียวเนี่ยก็จะได้รับผลกระทบเยอะ
ใช่ ใช่ใช่
เพราะถ้าดูจากอย่างเงี้ยคือ Middle East น่าจะสามารถเข้าประเทศเราได้แบบท้ายๆเลยใช่ไหมพี่ คือถ้ามันเข้าประเทศเราได้ก่อนน่าจะเป็น
ใช่
ซี แอล เอ็ม วี กับจีนเนาะ
ใช่ก็ควรจะเป็นอย่าง
นะครับส่วนที่เป็น Middle East เขียวๆอันไหนที่มันมีฉาดเขียวๆเยอะๆเนี่ยอันนี้ก็อาจจะทำให้รายได้เขากลับมาช้าหน่อย
นั้นค่ะ ใช่
นะครับซึ่งดูอย่าง
ค่ะ
top pick อย่างที่วันนี้เราเลือกกันก็คือตัวตัว บี ดี เอ็ม เอส เนี่ยก็ต้องบอกว่าหากว่ามีการเปิดประเทศขึ้นมาเนี่ยฝั่งของจีนฝั่งของ ซี แอล วี กลับมาเนี่ยก็เหมือนจะได้ประโยชน์ขึ้นมาถ้าดู แล้วเห็นพี่มดพูดถึงเรื่อง Market Share นิดนึงครับผมงงนิดนึงว่า Market Share มันมีความสำคัญยังไงต่อกลุ่มโรงพยาบาลบ้างครับพี่
อ่าก็คือจริงๆเนี่ยเราต้องบอกว่าตอนนี้ คนไข้ต่างชาติเนี่ย มันมันยังไม่มันไม่มีทางเลยที่จะเข้ามาแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แบบเดิมนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
ตอนนี้ทุกคนก็จะมาโฟกัสที่
ครับ
คนไทย
อืม
demand local
อืม
นะคะซึ่งถามว่าถ้าถ้าเราโฟกัสที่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 คนไข้เมืองไทยเนี่ย
อืม
เรามองว่าคนที่ใหญ่สุดคนที่
อืม
มีสาขามากสุด
อืม
ก็จะได้ประโยชน์จากตรงนี้นะคะซึ่งตรงนั้นก็คือ
ครับ
บี ดี เอ็ม เอส
อืม
นะคะแล้วก็ที่สำคัญก็คือพอพอเป็นตัวที่ใหญ่สุดก็จะมีเขาเรียกว่าการประหยัดต่อขนาด
อืม economy of scale
มากที่สุดนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่จะลดราคาทำอะไรต่างๆเนี่ยเขามีโอกาสที่จะทำได้มากกว่าคนอื่นแล้วก็มีโอกาสที่จะแย่งส่วนแบ่งรายได้ตรงนี้เข้ามา
อืม ครับ อืมโอเค
ซึ่งเราซึ่งเราเชื่อว่า คงจะมีการทำ
อืม
การลดราคาแน่ๆนะคะโดยเฉพาะในช่วงครึ่งหลังซึ่งจริงๆตอนนี้เราอาจจะเริ่มเห็นแล้วโดยเฉพาะในพวกของส่วนที่เป็นแพ็กเกจ
ครับ
check up
อ๋อ เออผมเห็นช่วงนี้คนเริ่มกลับไปเยอะแล้ว
อ่ามันเริ่มมันเริ่มมี ใช่ใช่ใช่
โอเค อ่ะ แล้วอย่างนี้ในระหว่างนี้ผมอัปเดตไปนิดนึงแล้วกันนะครับ อ่ะ เมื่อกี้แนวโน้มระยะสั้น บี ซี เอช นะครับ พี่มดพูดไปแล้วนะครับ แล้วก็ อ่ะ มีคนถามเข้ามาว่าว่า บี เอช นี่ราคาไม่ ไม่ได้ขึ้นเลย มันเกิดอะไรขึ้นครับ
คือจริงๆต้องบอกว่า
ไอตัว tender ใช่ไหมพี่มด
อ่าอ่า tender tender จบไปแล้วนะบี
อ่า ก็คือ fail
ดี เอ็ม ตอนนี้ตอนนี้ บี ดี เอ็ม เอส บอกแล้วว่ายังยังไม่สนใจนะคะก็คงพับไปก่อนโครงการนี้นะคะ
อ่า ครับ
บี เอช เนี่ยต้องพูดว่าประเด็นก่อนที่มีปัญหาโควิดเนี่ยเขาก็มีปัญหาอยู่แล้วก็คือว่า
อืม อืม
ลูกค้าไหลออก
ครับ
นะลูกค้าไหลออกโดยเฉพาะลูกค้าไทย
ไหลออกไปไหนพี่
นะคะ ไหลออกไป ไปคู่แข่ง
อ๋อ โอเคอ่ะ
นะเพราะว่าประเด็นสำคัญคือเรื่องของราคานะคะ
อืม
พอเศรษฐกิจมันเริ่มแย่เนี่ยราคาเนี่ยมันเริ่มมีผลละ
ครับ อืม
นะคะเนื่องจากว่า บี เอช เนี่ยเป็นโรงพยาบาลเดียวที่ขึ้นราคาทุกปี
อ๋อ
ไม่ไม่โดยไม่ไม่มี factor อะไรทุกขึ้นทุกปีนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยพอราคามันเริ่มถึงจุดหนึ่งอ่ะก็คนก็เริ่มเฮ้ย
ครับ อืม แพงไปละ
ไม่ไหวละก็ต้อง
อ๋อ
ย้ายออกเพราะฉะนั้นอันนี้มันเป็นปัญหาเดิมของเขาอยู่แล้วนะคะแต่พอมาเจอโควิดเข้าไปเนี่ย มันเหมือนกับ double
อืม
ปัญหาเข้าไปแล้วก็
อืม
เขาเป็นเป็นโรงพยาบาลเดียวที่รายได้ของ foreign เนี่ย
อืม
มันมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
อืม เพราะฉะนั้นโดนสองต่อเลย
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใช่เพราะฉะนั้นถ้าถ้าถ้า foreign ไม่กลับเนี่ย
อืม
ยากเลย
โอเค
นะคะแล้วก็ ถึงแม้ว่าไอ้ตอนเนี้ยมันมีแบบประเด็นที่ว่า foreign อาจจะเริ่มกลับมาบ้างเนี่ย
อืม
เราก็มองว่ามันก็ไม่ใช่เป็นกลุ่ม
หลักอ่ะ
คนไข้หลัก
ใช่ ไม่ได้เป็นกลุ่มหลัก
อืมอ่า
โอเคนะครับ อ่ะ อย่างนี้ให้พี่โน้ตสรุปภาพรวมนิดนึงพร้อมกับเลือก top pick ครับ
ค่ะ ก็โดยภาพรวมเนี่ยเรามองว่า sector นี้อย่างที่บอกเบื้องต้นไปแล้วว่าเมื่อกี้เราเรามองมีมุมมองที่เป็นบวกมากขึ้นนะคะเพราะว่า
อ่า
ปีนี้เนี่ยมันติดลบแหละ
อืม
นะคะซึ่งเราคิดว่า
<laughs> ติดลบทุก sector
ทุกคนทุกคน factor in หมดแล้วมองปีหน้าเนี่ยเฮ้ยมันดูดีขึ้นนะทิศทางดูดีขึ้นนะนี่เรื่องของรายได้ที่ดีขึ้นเนี่ย
อ่า ครับ อืม
bottom line มันมันมีแนวโน้มดีขึ้นนะตามมา
ครับ
แล้วก็ประเด็นเรื่องของ เอ่อตัว regulation เนี่ยเรามองว่ามันเริ่มอ่อนลง
อืม อืม
นะเพราะว่าจากสถานการณ์โควิดเนี่ยมันกลายเป็นว่า ภาครัฐเองเนี่ยต้องเขาเรียกขอความร่วมมืออาศัยความร่วมมือจากโรงพยาบาลเอกชนมากขึ้นนะเพราะฉะนั้นเนี่ยไอการที่จะมาออกกฎระเบียบอะไรเนี่ยอาจจะ
อืม ครับ อ๋อ ผมจำได้ปีที่ผ่านมาเกือบฟอร์อ่ะ
ยังไม่ทำใช่เป็นเรื่อง
มี policy risk ไอ้เรื่องเกือบฟอร์
ใช่เป็นเรื่องเรื่องที่เรื่องควบคุมราคายาเนี่ยเรามองว่า
ครับ
มันยังไม่ได้หายไปนะ เพียงแต่ว่ามันไม่ใช่
อ่า
priority เพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
มันอาจจะยังไม่มีอะไรออกมาในช่วงนี้นะมันก็อ่าก็ลดลงแล้วแต่ว่าประเด็นที่เรายังกังวลอยู่คือเรื่องของ
อ่าความเสี่ยงลดลง ครับ
competition
อ่า
นะซึ่งมันอาจจะมองได้ยากสำหรับ sector นี้ เพราะว่ามันไม่เหมือนกับมือถือเราเห็นราคาลดอ่าแต่อันนี้มันแบบมันเป็นแพ็กเกจผ่าตัดอะไรอย่างเงี้ยพวกนี้ก็อาจจะต้องมีการมอนิเตอร์ตามตามตามหลัง
อืม โอ้นั่นชัดเจน อืม ใช่เพราะฉะนั้นคือเวลาเราดูการฟื้นตัวเนี่ยแล้วก็ดูเรื่องของการแข่งขันเนี่ยเราอยู่กับเบอร์หนึ่งไว้ก่อน
จ้าอ่า
แต่ safe กว่านิดหน่อยเพราะว่าอย่างน้อยมี
ใช่ใช่
buffer ได้เยอะ
ใช่ค่ะ
นะครับอ่ะทิ้งท้ายนิดนึงครับพี่มดตัว บี ดี เอ็ม เอส เห็นบอกว่าระหว่างทางตอนนี้เขาสามารถ save cost ไปได้ถึง สองพัน ล้านนี่มันจริงเหรอครับพี่
ค่ะ ก็พี่มองว่าก็มีโอกาสนะคะเพราะว่าต้องบอกว่า
อืม
บี ดี เอ็ม เอส เนี่ยในช่วงผ่านมาที่ผ่านมา สองสาม ปีเนี่ย
ครับ
เขาไม่ได้ค่อยพูดถึงประเด็นการประหยัด cost เท่าไหร่
อืม
นะคือรายได้โต cost เขาก็โตไปด้วย
อืม
นะแต่ว่ามันก็ยัง manage ให้ให้ bottom line ดี
ครับ
แต่ว่าเนี่ยเป็นเป็นครั้งแรกเลยที่เราได้ยินว่า บี ดี เอ็ม เอส จะเริ่มแบบเฮ้ยจะเข้ามาโฟกัสในการลด
อืม
cost ซึ่งเราคิดว่าจากการที่เหมือนกับไม่ได้ไม่ได้เคยโฟกัสมาเนี่ยพอมาเริ่มทำเราคิดว่ามันก็มีโอกาสสูงที่มันจะเริ่มลด
อืม
cost ได้ได้ค่อนข้างเยอะ
ครับ
ค่ะ
โอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับการวิเคราะห์กลุ่มโรงพยาบาลนะครับ โอเควันนี้ขอบคุณทางพี่มดมากครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ